ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีกสิมารายงานราคาปุ๋ยประจำเดือนมิถุนายนนะครับพ.ศ. 2566ครับมื้อนี้เป็นวันที่3นะครับพี่น้อง เป็นวันเสาร์ที่3มิถุนายนครับพี่น้อง ราคาปุ๋ยก็มีลงนะครับโดยเฉพาะยูเรียนะครับบางสูตรแต่ว่ามันบ่ได้ขยับลงหลายนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ลงมาหลายเติบแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ ขอแนะนำปุ๋ยที่น่าซื้อก่อนเพราะว่าบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้วิเคราะห์เบิ่งนะครับพี่น้องก็ได้เบิ่งจากได้หลายสูตรร่วมกันเนาะปุ๋ยที่น่าซื้อเดือนนี้ก็มี4600แนะนำเป็นรถเก๋งนะครับราคา800บาทนะครับถือกว่าหมู่ครับพี่น้อง4000นะครับแนะนำเป็นมงกุฎ770บาทเท่านั้นเนาะครับเนาะ กะถือกว่ายี่ห้ออื่นครับส่วน15 15 15นี่เนาะบ่าวศักดิ์ศรีก็แนะนำเป็นตากระต่ายปากห่างหัวมั่วนะครับที่อยู่ที่ราคา1,220บาท ทั้ง3ยี่ห้อนี้เนาะครับเนาะ1688ครับพี่น้องอีแตนนี่แนะนำเลยครับ880บาทเพราะว่ายี่ห้ออื่นอยู่ที่900กว่าเนาะครับสำหรับอีแตน1688ก็แค่880บาทเท่านั้นเนาะครับพี่น้อง สำหรับเดือนนี้บ่าวศักดิ์ศรีกับวิเคราะห์มาปุ๋ยหนาซื้อมาซ้ำนี่เนาะครับเนาะแต่ว่ายี่ห้ออื่นๆเนาะครับราคาเต็ม อื่นๆน่ะเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องฟัง มื้อนี้ก็คือเก่าครับบ่าวศักดิ์ศรีได้เข้าไปร้านปุ๋ยได้ไปซื้อ4600มาใส่เขาเนาะครับเนาะก็เป็นอีแตนนั่นแหละครับ800บาทครับพี่น้อง กะเนื้อปุ๋ยก็โอเคได้ครับเนื้อปุ๋ยคือกันเบิดนั่นแหละครับแต่ว่าแตกต่างกันที่ยี่ห้อเนาะครับเนาะ แตกต่างกันที่ยี่ห้อก็เลยเฮ็ดให้ราคามันแตกต่างไปนํครับค่าโฆษณาของเพิ่นเนาะมื้อนี้เฮามาเริ่มกันเลยเนาะครับเนาะ บ่าวศรีก็เขาไปซื้ออยู่ร้านเก่าครับพี่น้อง ร้าน พี่บูลร่ำรวยเงินทองนะครับตรงข้ามสถานีตำรวจนะครับภูธรนะครับพี่บูลมังสาหารเนาะครับเนาะร้านเพิ่นก็มีปุ๋ยบักหลายเนาะครับพี่น้องเนาะราคาก็ติดไว้ชัดเจนครับเป็นร้านที่ติดราคาชัดเจนบ่าวศักดิ์ศรีมักตรงนี้ล่ะครับอยากซื้ออยากหยัง ได้เบิดครับพี่น้อง ราคาบ่มีปิดบังกันนะครับบ่มีหมกเม็ดครับพี่น้องมากหลายนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิเริ่มจากราคาปุ๋ยของ รถเก๋งซะก่อนนะครับเนาะ รถเก๋ง4600นี่800บาทครับพี่น้องโอ้ราคาพอฟังครับ1830 760ครับ20 33 860 15 1240 15 4 21 1190 12 5 3 5 1360 22 6 22 1300ระเบิดหักเพิ่น250เนาะครับพี่น้องเนาะโอ้พอซื้อคักเนาะพี่น้องเนาะ ครับรายการต่อมาครับพี่น้องกระต่ายครับกระต่ายกับบ่น้อยหนา4600 820ครับ1688 980 16 16 8 1190 16 20 0ครับ1,060บาทเท่านั้นครับ15นี่ลดลงมาต่ำเนาะครับอยู่ที่1,220แล้วก็16 16 16 1,320บาทครับ15ตากระต่ายกับพ่อซื้อครับพี่น้องราคาก็ลดลงมาแล้วเนาะครับไก่สิแต่1,200แล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ปากห่างครับพี่น้อง ปากห่าง 40 00 นี่ตอนนี้บ่ทันได้เอามาเนาะครับเนาะ 46 00 810 ก็ถือว่าบ่แพงครับ 14 34 730 บาท 16 88 920 20 88 990 18 20 0 1,050 บาทครับ 15 นี่ก็พอซื้ออีกครับ 15,220 14 4 24 1,290 นะครับ 15 ถือว่าลดต่ำลงมาเนาะครับเนาะ ครับ หัวงัวคันไถครับพี่น้อง 16 88 960 18 45 930 16 88 นะครับ 1,000 18 12 6 1,200 16 16 8 1,220 16 20 0 1,070 บาทครับ แล้วก็ 15 1,220 บาทนะครับ สำหรับหัวงัวคันไถนะครับพี่น้องเนาะ มักตัวใดเลือกเอาเด้อครับพี่น้อง มีหลายยี่ห้อ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิมารายงานให้ฟัง ท็อปวันครับพี่น้อง 46 00 810 บาทครับ 16 88 930 18 88 1,000 บาท 27 12 6 1,270 15 1,230 22 58 1,270 13 13 21 1,320 นะครับ ท็อปวันเพิ่นมีหลายสูตรได้ครับพี่น้อง บ่ได้มีแค่นี้ครับ ท็อปวันน่ะมีค่อนข้างหลายครับพี่น้อง 23 5 23 1,370 12 6 30 1,300 ครับ 18 4 6 0 1,400 21 00 620 9 25 25 1,600 ครับ 00 60 นี่ 1,380 แม่ปุ๋ยราคาเดิมนะครับ บ่ว่าสิเป็น 21 00 00 60 18 4 16 0 ครับ ราคาคงที่ครับพี่น้อง ใน 3 อย่างนี้เนาะครับเนาะ ครับ ปุ๋ยทิพย์ครับ 16 88 920 ครับ 25 77 1,170 30 11 5 1,270 15 ครับพี่น้อง 1,230 21 4 21 1,250 14 7 35 1,420 ครับ สำหรับ 15 นี่บ่แตกต่างกันแฮงปานใดเนาะครับ ก็ใกล้เคียงกัน 1,200 30 40 50 ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ รถเกษตรอีแตนครับ 16 88 880 ถืกกว่าหมู่ครับ 16 16 8 1,130 15 1,220 29 58 1,220 15 ก็ถืกเนาะครับ 1,220 บาทเนาะ แต่ว่า 16 16 8 นี่ถืกกว่าหมู่ที่ 880 บาทครับพี่น้อง ปุ๋ยช้างครับ ระเบิดฮาก 23 33 1,300 33 30 1,380 คงที่ครับพี่น้อง สำหรับปุ๋ยช้างเนาะครับเนาะ พี่น้องให้มันให้อันนี้เนาะครับเนาะ ครับ 10 ล้อครับพี่น้อง 18 33 960 ครับ 16 88 840 20 10 12 1,020 บาทครับ 29 58 1,180 บาทนะครับ ปุ๋ย 10 ล้อเนาะครับพี่น้องเนาะ มักบ่ครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับ ปุ๋ยยาร่าครับ ยาร่า 25 77 1,240 13 13 21 1,480 15 1,430 16 16 16 1,500 21 74 1,150 8 24 24 1,950 ยาร่าคงที่เบิดทุกสูตรนะครับพี่น้อง เป็นราคาคงที่ครับสำหรับยาร่านะครับพี่น้อง กรกฎครับพี่น้อง 18 40 850 21 44 990 15 1,360 13 5 38 1,490 บาทนะครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นราคาปุ๋ยของต้นเดือนนะครับต้นเดือนมิถุนายนนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิได้เอามารายงานให้พี่น้องฟังเรื่อยๆฟ้าฝนก็กำลังเริ่มตกแล้วเนาะครับ ลังหมองมีน้ำลังหมองบ่มีบ้านบ่าวศักดิ์ศรีมื้อนี้ล่ะครับสิหว่านปุ๋ยน้ำเต็มอยู่ครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สมมาภาควรครับพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ